สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องต้า Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องต้าก็จะมารีวิวการทำปากกระจับนะคะว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะคะ แต่ที่ลึกๆที่น้องต้าทำมานะคะน้องต้าว่าการทำปากกระจับน้องต้าทำแค่ปากบนนะคะ คือมันรักษาดูแลยากมากทุกคนแล้วก็กินอะไรประมาณ สามสี่ วันไม่ได้เลย นอกจากโจ๊กเท่านั้นก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งจากช่องน้องต้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะคะ ห้ามกดข้ามโฆษณานะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องต้านะคะ เพราะว่าเงินที่ได้จาก YouTube นะคะ มันจะมาจากโฆษณาล้วนๆเลยนะคะ วันนี้น้องต้าก็เลยห้ามขอให้ทุกคนห้ามกดโฆษณานะคะ ตอนนี้เรามาอัดคลิปกันอยู่ในรถนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูเลยนะคะว่าทำปากกระจับเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะน้องต้าได้ไปทำปากกระจับนะคะที่เชียงรายนะคะ เป็นปากกระจับบนนะคะ ตอนแรกว่าจะไปทำตาแต่ว่าที่เล่าไปแล้วนะคะคลิปก่อนก็ย้อนไปดูนะคะ เพราะว่าตาน้องต้าได้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงข้างหนึ่งนะคะ ตรงนั้นเขาไม่รับทำน้องต้าก็เลยตัดสินใจทำปากกระจับนะคะ ทุกคนทำปากกระจับข้างบนนะคะ เดี๋ยวน้องต้าขึ้นรูปไว้ให้ดูตอนทำตอนแรกนะคะ คือมันจะรู้สึกเสียวๆปากเวลาทำนะคะ มันจะรู้สึกเสียวๆปากนะคะ แล้วก็คุณหมอทำเป็นยกมุมปากให้ด้วยนะคะ ทุกคน มุมปากสองข้างบนขึ้นนะคะ แล้วก็เย็บ อันนี้คือเป็นการทำปากกระจับธรรมดานะคะ มันจะมีทำปากกระจับธรรมดา ทำลิปกราฟ ยกมุมปาก หรือว่าทำออฟเต็มเลยทุกคน คือทำปากให้สวยไปเลย เปลี่ยนทรงปากไปเลยนะคะ ตัวนี้น้องต้าทำแต่ด้านบนนะคะ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คือคุณหมอก็ทำกับหมอบอยนะคะ อยู่ที่ X คูณสิบ เชียงรายนะคะ คือเข้าไปตอนแรกคือขนาดผ่านนมผ่านจมูกไปแล้ว กลัวก็ยังกลัวนะคะ หลังจากเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา หลังจากนั้นมานะคะ ก็ไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่ายาชาออกฤทธิ์หมอก็เริ่มตัดปาก แล้วก็ไม่ได้ถ่ายไว้อะ หมอเอามาให้ดูนะคะ คือความหนาของปากน้องต้าเท่านิ้วก้อยเลยทุกคน คือมันใหญ่ใหญ่มาก วันนี้หน้าก็แบบสดๆนิดนึงก็อย่า ติกันนะคะ หรือว่าใครอยากดูคลิปอะไรนะคะ ก็เมนใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ ก็มาเข้าเรื่องปากนะคะ ตอนนี้น้องต้าก็ทำได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนดูจะให้ดู แต่ว่าน้องต้าจะเป็นคนที่ปากแตกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคือใช้วัสลีนอะไรทาไปแล้วมันก็แตกเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ากินน้ำน้อยหรืออะไรนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เห็น พี่ของน้องต้านะคะ เป็นพี่แบบรู้จักกันไปทำที่อะไรนะ คิว บี คลินิกนะคะ ที่กรุงเทพก็เห็นสวยอยู่นะคะ คือราคา ก็ถือว่าถูกสอง สามพัน สี่พันแบบนี้นะคะ ถือว่าถูกแต่ว่าก็เห็นสวยนะทุกคนการทำปากนะคะ คือเลือกคลินิกให้ดีๆว่า สวยจริงไหมหมอนี้จริงไหมนะคะ เพราะว่าการทำปากกระจับนะคะ คือตัดไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้ หรือเราจะไปฉีดฟิลเลอร์นะคะน้องต้าก็คิดว่าจะไปฉีดฟิลเลอร์ตรงกลางนี้ ให้มันเป็นปากกระจับชัดกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัดด้านล่างลง ออกอีกเหมือนมันปากคนปากเบิร์นนะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็การทำปากกระจับนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จ ทันทีคุณหมอแนะนำให้กินโจ๊กนะคะ ไม่แนะนำให้กินของร้อนหรือว่า ของที่เป็นของเผ็ด ของแสลงแบบนี้นะคะ งดไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องต้าเป็นคนแรกแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือ ปากมันเป็นแบบน้ำเหลืองออกมา คือไม่รู้ว่ากินอะไรผิดน่าจะเป็นถั่วถั่วต้มหรืออะไรนี่แหละค่ะ มันจะเป็นออกมาตรงนี้เลย แล้วก็บวม แล้วน้องต้าก็ได้เข้าไปที่คลินิก แล้วก็คลินิกก็ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะคะ หลังจากฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ประมาณ สองสาม วันมันก็ยุบนะคะ แล้วก็หลังจากประมาณกี่วันอะ เจ็ดแปด วันได้ไปตัดไหมนะคะ แล้วก็เริ่มนวดปากกระจับ เราต้องนวดนะคะ ไม่งั้นเราปากแข็งยิ้มไม่ได้ บอกเลยว่ายิ้มไม่ได้ เราต้องนวดตลอด ขณะตอนนี้น้องต้าก็นวดนะคะ คือนวดตรงปากกระจับนี้ แล้วก็ข้าง แบบนี้นะคะ แล้วก็ทายาแผลเป็นนะคะ เพราะว่าปากเราจะเป็นรอยแผลเป็น เยอะ เด่นมาก แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าหมอจะเย็บดีมาก คือมันจะเข้าไปอยู่ข้างใน ข้างในปากของเรานะคะ อันนี้คือไม่ต้องห่วง แต่ว่าเราต้องทายาแผลเป็น ด้วย เพราะว่าการที่แบบให้แผลเราสมานเรา เราต้องใส่ด้วยนะคะ อ่ะ หรือว่าน้องต้าตอบคำถามอะไรที่ไม่ตรงกับคำถามนะคะ ทุกคนก็เมนใต้คำถามนี้มา หรือว่าน้องต้ายังไม่ตอบนะคะ ก็เมนใต้คำถามนี้มาได้เลยเกี่ยวกับการทำปากกระจับนะคะว่า อันนี้ต้องทำยังไง เดี๋ยวน้องต้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะคะ ก่อนที่จะ จบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งใต้คลิปน้องต้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้าทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องต้าจะมา เล่าประสบการณ์กับแฟนนะคะว่า คบกันยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะ ดึงแฟนเข้ามาทำคลิปกับเราบ้างนะคะเผื่อคนดูจะชอบกันบ้างเนาะกดติดตามช่องน้องต้าไว้เลย